ขอบคุณค่ะพี่จ้า แม่อ้วน อัน ตอนนี้เราได้แล้วเนาะมันผ่านอะไรทุกอย่างแล้วอะ เราก็มาพัฒนาตัวเองละไม่ต้องไปนั่งไลฟ์สดแบบนั้นแล้วนะ มานั่งพัฒนาตัวเองอยากขึ้นไลฟ์ก็ขึ้นไลฟ์ให้มันมีตัวตนอะทีเนี้ยไม่ต้องมาหาหลักกิโลแล้ว อาจารย์บอกว่า ถ้าเราไม่ยืนยันตัวตนที่แบบว่าของเราอะนะ ถ้าทำคลิปไปขอไปทีน่ะมันจะอยู่ยาก อีหลีเดี๋ยว ถามว่าคันถ้า เราเอาจริงเอาจังเอากลางประแดกนี่ ถ้าเราเอาจริงเอาจังยังไงก็ได้อะ เนาะ ไลฟ์สดเราอ่ะมันมีคนดูย้อนหลังให้เรามันก็ได้ เยอะด้วยนะ ของพี่วันบางไลฟ์ นี่ดีใจมากแล้ว ไม่เป็นไร เราไปแก้ได้นี่หนู ถ้าในไลฟ์สดเราอะหลังบ้านอะ ถ้ามันไม่ได้เปิดตัว S ใช่ไหม ถ้ามันไม่ได้เปิดตัว S เราก็ไปเปิดซะ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนนะตัว S อะ เมื่อก่อนนี้กดสามจุดมันก็ได้นะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ได้แล้วนะ พอจิ้มเข้าไปแล้วก็ไปจิ้มเข้าไปตรงดินสออะ มันก็จะมีให้ใหม่ ตอนแรกอะ ถ้าเราผ่านแล้วเราไลฟ์สดดีไหมดีค่ะดีมากด้วยพี่วันก็ผ่านแล้วเด้อแม่อ้วน ดีค่ะเพราะว่าเราจะต้อง มันก็ได้นะหลังอ่ะมันก็ได้ หลังที่เราไลฟ์สดเราไลฟ์แนวตั้งเลยอย่าถ้าไลฟ์แนวนอนน่ะมันก็จะมีโฆษณาเข้ามันก็จะได้แต่มันอย่าไปทำเพราะว่า ถ้าเรายังไม่โตอ่ะเพื่อนยังไม่เข้ามาเยอะดีใจด้วยนะค่ะ ถ้าเรา อยากจะโตเราไลฟ์สดนะเพราะมีลมมาอย่างเงี้ย เพื่อนเขาเห็นเราเขาก็ <coughs> มากด มุงหลังคาให้อะไรอย่างเงี้ย <coughs> อันนี้เขาไม่ได้ทำช่องนะ ผ่านแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าไม่ขึ้นไลฟ์หรอ หาไม่อ้วนหรือยังหรอ ผ่านแล้วก็ขึ้นไลฟ์ได้ ทำแนวกินเหมือนกันใช่ไหม ไลฟ์สดอ่ะ แม่วันไม่ใส่หน้าปกอ่ะ มันต้องใส่หน้าปกนะ อันนี้ยังไม่ได้ไปหาเดี๋ยวจะไปหา ไลฟ์สดมันต้องใส่หน้าปกนะเข้าไปดูในไลฟ์สดของพี่วันได้เลย ไลฟ์ทุกวันค่ะเวลา 11 โมงมันบอก ใส่หน้าปกนะคะ มีคนเข้ามาเยอะนะมันก็จะมีผลนะ บางไลฟ์อะลงไปแล้วมันไม่มีหรอกมัน S แล้วก็0ใช่ไหม หลังจากวัน2วัน3วันมาบางทีได้เนี่ย บางทีได้เนี่ย บางทีได้เนี่ยมันไม่ได้ได้น้อยนะบางทีอ่ะ แต่ของพี่วันไลฟ์สดอ่ะมันมีลมอ่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ เพื่อนๆทางข้างนอกเขามาดูเราหรือเปล่ามันได้จริง เพราะพี่วันเข้าไปดู เฮ้ยบักเขือพวงบักแข่งตาแสบแต่แมันบอ11 โมงมันบอเดี๋ยวเขาไปหา เอาช่องนี้ไปหานะ คุณแมวยิ้มฮัลโหลอันอันสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะทำนี่ไว้หน่อยก็ดีเนาะเพราะว่า มันก็ยังดีอ่ะ